อัลนาเซอร์ทีมดังในลีกซาอุดีอาระเบีย ล็อกเป้าหวังฉกเอเดนอาซาร์แนวรุกเรอัลมาดริดเสริมทัพเป็นรายต่อไปต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดทีมเงินถุงเงินถังแห่งซาอุดีอาระเบียอย่างอัลนาเซอร์ที่เพิ่งคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดแบบไร้ค่าตัวพร้อมประเคนค่าเหนื่อยเป็นเงินไทยสูงถึงประมาณ 7,100 ล้านต่อปี พร้อมสัญญายาว 2 ปีครึ่ง หรือจนถึงเดือนมิถุนายน 2025 โรนัลโดยังไม่สามารถลงแข่งขันให้ต้นสังกัดใหม่ได้ เนื่องจากติดเรื่องการลงทะเบียนนักเตะต่างชาติที่โควตายังเต็มอยู่ครบ 8 ราย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ อัลนาเซอร์ตกเป็นข่าวหวังคว้าตัวโรแบร์โต เฟอร์มิโนและลูก้า โมดริชแต่ทั้งสองรายปฏิเสธที่จะมาฟาดแข้งไปแล้ว ล่าสุดอัลนาเซอร์ที่แม้จะมีนักเตะต่างชาติแล้ว 9 รายรวมคริสเตียโน โรนัลโดยังไม่ลดละความพยายามตกเป็นข่าวหรือหนักหวังคว้าตัวเอเดน อาซาร์ดาวเตะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่เพิ่งประกาศอำลาทีมชาติเบลเยียมหลังไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลก 2022 อาซาในวัย 32 ปีประสบปัญหาบาดเจ็บมาตลอดในช่วงหลังนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งให้เรอัลมาดริดในฤดูกาล 2018-19 ลงสนามในลีกไปเพียง 51 นัดยิงได้ 3 ประตู 2 แอสซิสต์เท่านั้น ถึงอย่างไรก็ตามรูดิกาเซีย ที่ปัจจุบันเป็นกุนซืออัลนาเซอร์ เคยร่วมงานกับอาซาดามาแล้ว สมัยกุมบังเหียนลีนในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส จนก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์เบอร์ต้นๆของโลกในเวลาถัดมาซึ่งเขาอาจจะรู้วิธีในการเรียกฟอร์มเก่งของอาซากลับมาอีกครั้ง